DSI สนธิกำลังกองทัพเรือ ปปส ทลายเครือข่ายยานรก ยึดยาไอซ์ สองจุดสี่ ตัน ปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งข้อมูลการข่าวว่ากลุ่มบุคคลรับจ้างเดินเรือท่องเที่ยวมีพฤติการลักลอบลำเลียงยาเสพติดผิดกฎหมายจากบริเวณปากน้ำประแสจังหวัดระยองไปยังพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยเพื่อลำเลียงส่งต่อไปยังประเทศที่สาม ต่อมาในวันเกิดเหตุเวลาประมาณห้าทุ่ม เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ทำการลงพื้นที่เฝ้าสังเกตการณ์โดยพบบุคคลเพศชายอยู่บริเวณพื้นที่ลำเรือจำนวนแปดคน เมื่อบุคคลบนเรือดังกล่าวสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็มีพฤติการต้องสงสัยคือเร่งความเร็วเรือหนีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม บุคคลบนเรือมีท่าทางแตกตื่น เตรียมจะโยนสิ่งของคล้ายกระสอบโยนทิ้งลงทะเล เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงเชื่อว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวมียาเสพติดไว้ในครอบครอง จึงเข้าทำการตรวจค้น จากการตรวจค้นบนเรือพบผู้ควบคุมเรือและลูกเรือจำนวนรวมแปดคน และตรวจพบยาไอซ์ในกระสอบจำนวนกว่า สองจุดสี่ ตัน ขณะที่กำลังลำเลียงโดยเรือท่องเที่ยว มีจุดมุ่งหมายใช้น่านน้ำไทยในการส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยมีมูลค่าในต่างประเทศประมาณกว่า สามพัน ล้านบาท บริเวณปากน้ำประแส อำเภอแกลงจังหวัดระยอง